กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอ หลักสูตรการเขียนแบบด้วยโปรแกรม AutoCAD หลักสูตรเขียนแบบงานก่อสร้าง สอง ดี จุดประสงค์ในการทำหลักสูตร หนึ่ง เผยแพร่ความรู้และประสบการณ์ในการเขียนแบบแด่ผู้สนใจวิชาชีพเขียนแบบ สอง ขออุทิศบุญกุศลนี้แด่คุณแม่จิตตากองสุพลและเตี่ยเชยมุ้ยแซ่ตั้ง หลักสูตรการเขียนแบบด้วยโปรแกรม AutoCAD หลักสูตรเขียนแบบงานก่อสร้าง สอง ดี มีเนื้อหาดังนี้ หนึ่ง การเลือกซื้อคอมพิวเตอร์ใช้ในงานเขียนแบบ สอง เนื้อหาคำสั่งต่างๆ สาม แบบฝึกหัดเวิร์กช็อป สี่ การเลือกซื้อปรินเตอร์ใช้ในงานเขียนแบบ การเลือกซื้อคอมพิวเตอร์ใช้ในงานเขียนแบบ หนึ่ง คอมพิวเตอร์เดสก์ท็อป ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ ซี พี ยู หรือหน่วยประมวลผลกลาง แนะนำให้ใช้ ไอ ห้า ขึ้นไป ชิปเซ็ตเป็นหัวใจหลักของเมนบอร์ด เมนบอร์ดแนะนำให้ใช้ สอง ยี่ห้อคือ Gigabyte และ ASUS ซึ่งผมใช้มาแล้ว มีปัญหาน้อยมาก หน่วยความจำหลัก Memory แบ่งออกเป็น ROM กับ RAM แนะนำให้ใช้ RAM สิบหก จิกขึ้นไปนะครับ หน่วยความจำสำรอง ฮาร์ดดิสก์แบ่งได้ สี่ ชนิด หนึ่ง ไอ ดี อี สอง อี ไอ ดี อี สาม SATA เป็นมาตรฐานของฮาร์ดดิสก์ปัจจุบันนะครับ สี่ เอส ซี เป็นฮาร์ดดิสก์สำหรับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปนะครับ เครื่องเล่นแผ่นซีดี การแสดงผลให้ใช้รุ่นดีๆไปเลยนะครับ การ์ดเสียงจอภาพแนะนำให้ใช้ สอง จอสบายตานะครับ เคสเมาส์ แป้นพิมพ์กล้อง เครื่องสำรองไฟ ให้สำรองไฟมากกว่า สิบ นาทีขึ้นไปนะครับ ส่วนระบบปฏิบัติการและโปรแกรมแอนตี้ไวรัส ระบบปฏิบัติการแนะนำให้ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows ซึ่งเป็นโปรแกรมใช้งานง่าย โปรแกรมแอนตี้ไวรัสแนะนำให้ใช้ McAfee Trend Micro Antivirus และ ESET Note สามสิบสอง เพราะว่าเป็นโปรแกรมใช้งานง่ายและมีการอัปเดตไวรัสตลอดระยะเวลาในลิขสิทธิ์ที่ซื้อไว้ สอง คอมพิวเตอร์แล็ปท็อป แนะนำเลือกใช้ยี่ห้อ Dell และ ASUS ซึ่งมีปัญหาน้อยมากนะครับ สเปค เครื่องเล่นเกมน่าจะโอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ